สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านนะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีฟุตบอลมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่ศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับบอลถ้วย เอ เอฟ ซี นะครับวันนี้ครับมี เอ เอฟ ซี อยู่หนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ของวิสเซลโกเบจากเจลีกนะครับวันนี้จะเจอทีมจากเคลีกอย่างกวางจู FC นะครับส่วนอีกสี่คู่ที่เหลือก็เช่นเดิมนะครับจะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายในนัดแรกนะครับวันนี้สี่คู่ก็จะมีเฟเยนูร์ดเจอกับอินเตอร์ มิลานนะครับบาเยิร์นเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนาแล้วก็บิ๊กแมตช์หนึ่งคู่ในค่ำคืนวันนี้ก็จะเป็นคู่ของปารีส แซงต์ แชร์กแมงวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับลิเวอร์พูลทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานครับก็เช่นเดิมนะครับมีทั้งทีเด็ดบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปนะฮะสำหรับแนวทางสเต็ปเมื่อวานก็ยังไม่เข้าเป้านะครับส่วนบอลเต็งเช่นเดิมนะครับก็ยังคงได้ตีบวกกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลเต็งเมื่อวานเป็นคู่ของ พี เอส วี กับ อาร์เซนอล คู่นี้นะครับผมเลือกต่อ อาร์เซนอล ไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็คู่นี้เนี่ยครึ่งแรกนะฮะเป็น อาร์เซนอล ขึ้นนำ พี เอส วี ไป สามหนึ่ง นะก่อนที่ครึ่งหลัง อาร์เซนอล จะกดอีกสี่เม็ดทำให้ อาร์เซนอล บุกไปเอาชนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนไปได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นชัยชนะที่ถล่มทลายของ อาร์เซนอล กันเลยทีเดียวนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวนะครับถ้าใครที่ได้ตามบินนี้กันนะครับและแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรับทัศนะทีเด็ดบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดแอปสีเขียวที่ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้านะครับ และผลฟุตบอลที่หน้าช่องเมื่อวานทั้งห้าคู่นะครับคู่แรกครับบุรีรัมย์กับยะโฮดารูนะครับคู่นี้ครับก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ คู่นี้ผมเลือกรองบุรีรัมย์คู่นี้กินมาครึ่งหนึ่งคู่ที่สองครับคลับบรูซเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อแอสตันวิลล่าคู่นี้กินเต็มคู่ที่สามดอร์ทมุนด์นะครับเสมอกับลิวไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งคู่นี้ผมเลือกต่อดอร์ทมุนด์คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่สี่ พี เอส วี กับอาร์เซนอลคู่นี้ก็เป็นตัวที่เด็ดประเต็งผมด้วยและคู่นี้ผมเลือกต่ออาร์เซนอลคู่นี้กินเต็ม คู่ที่ห้าครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะฮะคู่นี้ผมเลือกลองแอตมาดริดคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องทั้งห้าคู่นะครับวิเคราะห์พลาดไปสองคู่แล้วก็ได้ตีบวกกันอยู่สามคู่นะครับ และเช่นเดิมนะครับวันนี้เราไปดูกันว่าผมจะไปเน้นตัวไหนจะหยิบตัวไหนนะฮะมาเป็นตัวทีเด็ดก็ติดตามที่แอปสีเขียวก็ได้นะแล้วก็ติดตามการวิเคราะห์ทั้งห้าคู่กันต่อได้เลยนะครับซึ่งคู่แรกในวันนี้นะครับเราก็จะไปกันที่ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท นะฮะก็จะเป็นคู่ของวิสเซลโกเบจากเจลีกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกวางจู FC จากเคลีกคู่นี้จะเตะกันที่สนามโนเอเวียสเตเดียมจะเตะกันในเวลาห้าโมงเย็นเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทไปมาในวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างวิสเซลโกเบต่อที่ราคาหนึ่งลูกบางสำนักก็เป็นโกเบต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่วิสเซลโกเบต่อที่ราคาครึ่งควบลูกส่วนผลงานในลีกนะครับฝั่งวิสเซลโกเบเจ้าบ้านตอนนี้รั้งอันดับที่สิบสี่นะฮะแข่งไปแล้วสี่นัดยังไม่ชนะใครเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับกวางจูก็อยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอสองยังไม่แพ้ใครมีอยู่ห้าคะแนนนะครับผลงาน head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นฝั่งวิสเซลโกเบเปิดบ้านเอาชนะกวางจูไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการโกเบครับจากห้าเกมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โกเบเปิดบ้านแพ้ให้กับอวิสปาฟุกุโอกะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งกวางจูนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดกวางจูห้านัดเนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปที่สี่เกมจากห้านัดหลังสุดของกวางจูกวางจูไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กวางจูนะครับเปิดบ้านเอาชนะอันยาง เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงนะก็ต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้วิเซลโกเบฟอร์มไม่ดีจริงๆนะครับเปิดลีกในเจลีกมาสี่นัดนะครับโกเบนะฮะไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะเสมอไปถึงสามนัดแล้วก็มีแพ้ไปนัดล่าสุดที่แพ้กับอวิสปามาต่างจากกวางจูที่ช่วงห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะไม่แพ้ให้ใครนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่แตกต่างกันอย่างลิบลับแต่คู่นี้ครับเคยวัดแข่งกันมาแล้วเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็เป็นโกเบนะเอาชนะกวางจูไปได้ก่อนด้วยสกอร์ สองศูนย์ เนี่ยทำให้เกมนี้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบนี้เนี่ยผมมองว่าด้วยมาตรฐานของทั้งสองทีมที่แตกต่างกันพอสมควรนะบวกกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างโกเบเนี่ยวันนี้ค่อนข้างจะ full team ไม่มีนักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดโดยที่สามตัวรุก key man ของฝั่งอาวิเซลโกเบก็อยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นริกุโตะฮาชิโมโตะไดจูซาซากิแล้วก็นานาเซอิโนะนะฮะก็ถือว่าเป็นสามตัวรุกตัวจริงของฝั่งโกเบนะโดยที่จะมียูยะคูวาซากิจะเป็นตัวปั้นเกมในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับกวางจู เอฟ ซี วันนี้ก็จะไม่มีกองหลังตัวหลักตัวเก่งอย่างแจฮาวาฮวังที่เกมที่แล้วนะครับได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงนาทีที่ยี่สิบสี่จากเกมที่เจอกับบุรีรัมย์ที่เสมอกันไป สองสอง ในเกมนะก็จะเป็นตัวหลักตัวเดียวที่ไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับโดยที่วันนี้นะก็จะมีคู่หัวหอกอย่างยาเซอร์อาซานีกับซังมูซินนะจะลงเล่นเป็นคู่หน้าในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับด้วยมาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันพอสมควรผมมองว่าฝั่งวิเซลโกเบที่เอาชนะในนัดแรกมาแล้วเอาชนะในนัดก่อนนี้มาแล้วด้วยสกอร์ สองศูนย์ เนี่ยเกมนี้ยังคงเป็นโกเบนะที่มีผลงานที่ดูดีกว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้โกเบเองก็ฟอร์มจะไม่เปรี้ยงป้างแต่เกมนี้ต้องมาเจอกับกวางจูผมมองว่าเกมนี้วิเซลโกเบจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างวิเซลโกเบจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับเราข้ามมากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในนัดแรกก็จะเป็นคู่ของเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมจากลีกฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานจากกันโชเซเรียอาคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอเฟเยนูร์ดจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาตรงนี้ราคาก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะขยับไปตรงกันที่อินเตอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาขยับมาที่อินเตอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเฟเยนูร์ดอยู่อันดับที่สี่ของลีกฮอลแลนด์แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ไปสี่เกมมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนเทียบกันกับฝั่งอินเตอร์ที่อยู่อันดับที่หนึ่งของกันโชเซเรียอานะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้ไปสามเกมมีอยู่ห้าสิบแปดคะแนนผลงาน head to head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะเฟเยนูร์ดเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการเฟเยนูร์ดชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้เฟเยนูร์ดไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเยนูร์ดเปิดบ้านเสมอกับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนอินเตอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดอินเตอร์ชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะไปเสมอกับนาโปลีมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งนะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับอย่างที่ทราบนะครับผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับก็ฝั่งเฟเยนูร์ดเนี่ยช่วงหลังไม่แพ้ใครนะแต่ว่าเกมล่าสุดไปเสมอกับ เอ็น อี ซี ไนเมเกนมา ศูนย์ศูนย์ เกมนี้เนี่ยเฟเยนูร์ดก็มีพักผู้เล่นตัวหลักไปบางรายนะครับส่วนฝั่งอินเตอร์นะครับเกมล่าสุดก็เสมอกับนาโปลีมาเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากแต่ว่าผลงานก่อนหน้านี้นะอินเตอร์ก็ผลงานค่อนข้างจะดูดีถึงแม้ว่าจะมีเกมแพ้ไปหนึ่งเกมนั่นน่ะเป็นการแพ้ให้กับทีมอย่างยูเวนตุสนะซึ่งคู่นี้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับด้วยมาตรฐานของลีกของทั้งสองทีมเนี่ยที่แตกต่างกันพอสมควรนะฮะอินเตอร์ที่อยู่กันโชผมมองว่ามาตรฐานยังคงดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเฟเยนูร์ดพอสมควรเลยก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะไหลขึ้นไปที่ราคาอินเตอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วน key man เกมรุกของทั้งสองทีมนะฝั่งเฟเยนูร์ดเนี่ยคาดว่าจะเป็นอิกอร์ปิเซาจูเลียนคารันซ่าแล้วก็อิบราฮิมออสมันนะครับก็ถือว่าเป็นสามตัวรุกที่เป็นขุมกำลังหลักของเฟเยนูร์ดในฤดูกาลนี้เลยนะส่วนฝั่งอินเตอร์ก็ขุมกำลังเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มเลยนะครับโดยที่สามมิดฟิลด์ตรงกลางก็จะเป็นนิโคโลบาเรล่าฮาคาซันฮานุกูแล้วก็เฮลิกมากิตายานะส่วนคู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นลาตาโรมาติเนสจะเล่นคู่กับมาคัสตูรามก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่อินเตอร์ในชุดนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับฉะนั้นเรทเปิดมาเป็นอินเตอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาไหลขึ้นจากอินเตอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอไปตามราคาไหลผมมองว่าวันนี้อินเตอร์ดูเหนือกว่าเยอะและวันนี้อินเตอร์นะครับจะเอาชนะไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในนัดแรก ซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นศึกบุนเดสลีกาไกลๆนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมของฝั่งลีกเยอรมันเนี่ยก็ต้องมาเจอกันเองจะเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกวันนี้จะเปิดสนามอาริอันส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสามตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกับลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บาเยิร์นต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ลุ้นแชมป์ของลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์นครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่หกสิบเอ็ดคะแนนเทียบกันกับฝั่งเลเวอร์คูเซ่นที่อยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่ห้าสิบสามคะแนนผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็ไม่น่าเชื่อจากห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งบาเยิร์นนะไม่เคยเอาชนะเลเวอร์ได้เลยนะครับโดยที่เสมอกันไปสามนัดแล้วก็เป็นเลเวอร์เอาชนะไปได้สองนัดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นชนะมาสามแล้วก็เสมอไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดบาเยิร์นไม่เคยแพ้ให้ใครเลยครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาเยิร์นนะครับบุกไปเอาชนะสตุตการ์ดมาได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มห้านัดหลังสุดเลเวอร์ชนะมาสองแล้วก็เสมอไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลเวอร์บุกไปเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ด้วยผลงานของทั้งสองทีมที่ผ่านมาถือว่าทั้งสองทีมสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยที่ line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นคิมมินแจจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเลออนโกเลสกาจะเล่นคู่กับโจชัวคิมมิดกัปตันทีมนะครับสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่เจ้ามอมมอสราแล้วก็เลลอยซาเน่หน้าเป้ายังคงจะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลเวอร์คูเซ่นคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันแนวรับก็จะเป็นโจทานตานะฮะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นเอซิเกลปาลาซิออสจะเล่นคู่กับกันชาก้าสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้เจเรมี่ปิมฟองฟอเรนเวสแล้วก็อาเรนโดเกมันโดนะฮะหน้าเป้าก็จะเป็นนาธานเตล่าจะยินคำหน้าในวันนี้นะครับเทียบจาก line up นะครับก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่สุดของทั้งสองทีมในวันนี้เลยนะนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับบาเยิร์นเนี่ยถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ดูเหนือกว่าเลเวอร์แต่ถ้าเราดูสถิติดีๆนะครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองทีมผลงานนี้แทบไม่ต่างกันเลยโอเคแหละมาตรฐานของบาเยิร์นจะสูงกว่าเลเวอร์นะครับแต่ head to head ช่วงหลังนี้เลเวอร์ทำผลงานได้ดีกว่าจริงๆจากห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับทั้งสองทีมนะบาเยิร์นไม่เคยเอาชนะเลเวอร์ได้เลยจากห้าเกมหลังสุดนะแล้วก็จากห้าเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งเลเวอร์คูเซ่นทำเงินได้จากบาเยิร์นได้ทั้งห้าเกมรวดฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งกุบลูกส่วนตัวผมก็ยังมองว่าวันนี้บาเยิร์นเองก็ยังคงดูเหนือกว่าเล็กน้อยแต่ส่วนตัวผมมองว่าทีมเยือนอย่างเลเวอร์เซนก็ รู้ไส้รู้พุงทีมเจ้าบ้านเป็นอย่างดี เกมนี้ผมอ่านว่าจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นมาแก้เกมและก็จะเอาอยู่นะ ซึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างนั้นนะครับจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในนัดแรกของคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของเบนฟิก้าจากลีกโปรตุเกสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาจากลาลิกาสเปนคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ตลิสอาบัวจะเตะกันในเวลาตีสามตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้งสองทีมเบนฟิก้าอยู่อันดับที่สองของลีกโปรตุเกสแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสองแพ้ไปสี่เกมมีอยู่ห้าสิบสามคะแนนเทียบกันกับฝั่งบาร์เซโลนาที่อยู่อันดับที่หนึ่งของลาลิก้าสเปนแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบแปดเสมอสามแพ้ไปห้าเกมมีอยู่ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนี้เนี่ยเบนฟิก้าเอาชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าเปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อห้าเมื่อช่วงเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการเบนฟิก้าก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับชนะได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้เบนฟิก้าไม่เคยแพ้ให้ใครเลยโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบนฟิก้าเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งบาก้าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งบาร์เซโลนาฟอร์มห้านัดหลังสุดบาร์เซโลนาก็ชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้บาร์เซโลนาไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดัดไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์นะครับ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเบนฟิก้าวันนี้ครับเบนฟิก้าคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็คาดว่าจะเป็นนิโคลัสโอตาเมนดี้จะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นออกุนก็คูเลอันโดเบเรโลแล้วก็เฟรดิกอัลเนสนะครับสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นบูมาเวจริสพาปริดิสแล้วก็คาริมอักตุคลกกูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นอินิโกมาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเปดรีจะเล่นคู่กับเฟงกี้เดยองสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นลามินยามาลดานิไอโมแล้วก็ราฟินยานาเปาก็คาดว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up ผมก็ยังมองว่าทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาก็มีทีเด็ดที่เกมรุกจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลหรือแม้กระทั่งลาฟินยาเองนะครับชั่วโมงนี้ทั้งสองรายนี้กำลัง top form เป็นอย่างมากเลยนะครับแน่นอนครับมาตรฐานของทีมแตกต่างกันพอสมควรถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นของสองทีมนี้จะไม่ต่างกันมากเรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงซะด้วยความที่มาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันพอสมควรนะช่วงแรกเนี่ยเบนฟิก้าอาจจะยังเอาอยู่แต่ผมมองว่าระยะยาว เก้าสิบ นาทีจะเป็นบาร์เซโลนาเนี่ยที่มีเกมรุกที่หลากหลายเกมรับของฝั่งเบนฟิก้าวันนี้เจองานหนักแน่นอนและคาดว่าวันนี้ครับจะเป็นบาร์เซโลนาจะเก็บชัยชนะไปได้ก่อนในนัดแรกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนา อย่างน้อยๆครับจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ห้าเรามาปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์และเป็นคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้ด้วยนะครับจะเป็นคู่ระหว่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้จะเปิดสนามปาร์คเดอะแปงนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นราคาเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ก็ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับปารีสครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดเนี่ยชนะสิบเก้าเสมอห้ายังไม่แพ้ใครมีอยู่หกสิบสองคะแนนส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับที่หนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบแปดนัดชนะยี่สิบเสมอเจ็ดแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนนผลงาน head to head นะครับคู่นี้เจอกันสองนัดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันไปทีมละหนึ่งนัดซึ่งทั้งสองนัดเนี่ยเจอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับลิเวอร์พูลเอาชนะในบ้านไปได้ก่อน สามสอง ก่อนที่เปแอสเชหรือปารีสเนี่ยจะเอาชนะในบ้านไปได้เหมือนกันด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเปแอสเชชนะมาห้าเกมรวดนะโดยที่เกมล่าสุดเป็นเกมที่เปแอสเชเปิดบ้านเอาชนะลิวไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งเทียบกันกับฝั่งลิเวอร์พูลฟอร์มห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมาสามแล้วก็เสมอไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์นะครับ ซึ่ง line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างเปแอสเชคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะเป็นมาควินยอสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นเจ้าในเวสวิตินยาแล้วก็ฟาเบียนลุยสนะครับสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นแบดลี่บาโคราอุสมันเดมเบเล่แล้วก็ควิชาควอตเชเลียนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางยังคงจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์จะเล่นคู่กับเลอันกาเฟนแบกสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นหลุยส์ดิอาสโดมินิกโซบอสไลแล้วก็โมเมดซาร่าหน้าเป้าก็คาดว่าจะเป็นดิเอโกโชตาจะยืนว่าตะข่ายในวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับผลงานที่ผ่านมาทั้งสองทีมถือว่าผลงาน perfect เป็นอย่างมากโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างปารีสนะฮะแต่ชั่วโมงนี้ลิเวอร์พูลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความกระหายชัยชนะเป็นอย่างมากเลยนะสังเกตผลงานที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเจอทีมแข็งๆก็พอสมควรนะสองนัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะทั้งแมนซิตี้เอาชนะทั้งนิวคาสเซิลได้ในสกอร์เดียวกันที่สกอร์ สองศูนย์ สองนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะมาสองเกมติดต่อกันและสองนัดหลังสุดของลิเวอร์พูล clean sheet มาได้ทั้งสองนัดติดต่อกันด้วยส่วนฝั่งเปแอสเชนะครับก็ถือว่าเกมรุกค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะจากห้าเกมหลังสุดนี้เนี่ยเปแอสเชกดประตูใส่คู่แข่งอยู่ เจ็ดศูนย์ มีสองนัดนะก็ถือว่าฝั่งเปแอสเชชั่วโมงนี้เกมรุกก็ดุดันเป็นอย่างมากเรทเปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมก็มองว่าคู่นี้น่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอนะครับแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลด้วยความที่ลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้ขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างจะเก่าเกมแล้วก็ทีเด็ดที่ขาดน่าสนใจมากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลมีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะ ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับซึ่งทั้ง ห้า คู่ในวันนี้เพื่อนๆมีความคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับวิสเซลโกเบกับกวางจู FC คู่นี้เรทเปิดมาเป็นโกเบต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โกเบคู่ที่สองเฟเยนูร์ดกับอินเตอร์มิลานคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอินเตอร์มิลานต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อินเตอร์คู่ที่สามมาบาเยิร์น มิวนิคกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาเยิร์นต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่เลเวอร์คูเซ่นคู่ที่สี่เบนฟิก้ากับบาร์เซโลนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนาและคู่ที่ห้าปารีส แซงต์ แชร์กแมงกับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูล กับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ